ก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่รักทุกคน พบกับครูสมบูรณ์ปราบจันดีนะครับ ครูโรงเรียนบ้านกุดนาแก้ว นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิค นะครับ การลบเลขแบบไม่ต้องยืม นะครับ ใน อี พี ที่สาม นะครับ อ่าซึ่งใน อี พี นี้นะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็จะมีทั้ง ทั้งที่ สามารถลบได้นะครับ แล้วก็ลบไม่ได้นะครับ อยู่ในโจทย์เดียวกัน นะครับ วันนี้ก็จะยกตัวอย่าง นะครับ ให้ให้นักเรียนนะครับ นักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ ได้ได้ได้รู้นะครับสองตัวอย่างนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเลขในหลัก หลักแสนนะครับ แปดแสนสามหมื่นสองพันนะครับหกร้อยยี่สิบสี่นะครับ ลบด้วย สามแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบหก นะครับ สำหรับหลักการนะครับ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสี่ลบหกนะครับ มีเงินอยู่สี่บาท ซื้อขนมหกบาทนะครับ ก็ได้บาทสอง ได้บาทสองนะครับ ติดลบก็สองบาท ติดหนี้ก็สองบาท อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสองลบสี่ก็บาทสอง หกลบสองนะครับ ลบได้ครับหกลบสอง อ่า เหลืออยู่สี่นะครับ ได้สี่นะครับ อ่าสองลบ สองลบสี่นะครับ มีเงินอยู่สองบาทนะครับ ก็ ซื้อขนมไปสี่บาทนะครับ ได้บาทสองนะครับ สามลบหก สามลบหกก็ บาทสาม อ่า แปดลบสามนะครับ ลบได้เหลือห้านะครับ อ่าตอนนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ เราต้องมาแปลงค่าตัวเลขที่มันอยู่ติดบาร์ นะให้เป็นรูปตัวเลขปกตินะครับ โดยใช้หลักทบเก้าและก็ทบสิบนะครับ ตัวเลขนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแรกหลักทบสิบนะครับสองบวกอะไรได้สิบ สองบวกแปดนะครับ ต่อไปให้ใช้ทบเก้านะครับสองบวกอะไรได้เก้า สองบวกเจ็ด นะครับ เลขสี่นะครับ ไม่ติดเครื่องหมายบาร์นะครับ แต่อยู่ติดกันนะครับ ติด ติดกับตัวเลขที่มีเครื่องหมายบาร์นะครับสี่ก็จะลดลงหนึ่งเหลือสาม นะครับ ทีนี้ตัวเลขถัดไปนะครับ เมื่อ เมื่อมัน มีตัวเลขที่ไม่ติดเครื่องหมายบาร์นะครับ ตัวเลขต่อไปก็จะเริ่มต้นที่ ทบสิบนะครับ ทบสิบ ทบสิบของสองก็คือแปด ต่อไปเลขต่อไปให้ใช้ทบเก้านะครับทบเก้าของสามคือหก ตัวเลขต่อไปคือห้าลดลงหนึ่งเหลือสี่ นะครับก็จะได้คำตอบนะครับได้คำตอบ สี่แสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ มาดูตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สอง ห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองนะครับลบด้วย สามแสน หกหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับก็ สองลบสามเหมือนเดิมนะครับสองลบสามได้บาร์หนึ่ง อันนี้ได้บาร์สอง อ่าตัวนี้เจ็ดลบสองลบได้เจ็ดลบสองเหลือห้านะครับ อ่าสามลบแปดอ่าติดบาร์ห้านะครับ สี่ลบหกบาร์สองนะครับ ห้าลบสามเหลือสอง นะครับแปลง ตัวเลขที่ติดเครื่องหมายบาร์นะครับให้เป็นตัวเลขปกตินะครับเริ่มจากทบสิบทบสิบของหนึ่งคือเก้านะครับ ต่อไปทบเก้านะครับทบเก้าของสอง สองคือเจ็ด ต่อไปตัวเลขห้าไม่ได้ติดเครื่องหมายบาร์นะครับแต่อยู่ใกล้เลขที่มันติดบาร์ นะครับมีค่าลดลงหนึ่งเหลือสี่นะครับห้าก็จะเหลือสี่ ต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มใหม่นะครับเริ่มจากทบสิบทบสิบของห้าก็คือห้า ต่อไปใช้ทบเก้านะครับทบเก้าของสองคือเจ็ด สองอยู่ติดตัวเลขที่ติดบาร์ลดลงหนึ่งก็จะได้ หนึ่งนะครับคำตอบคือนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นการลบเลขแบบไม่ยืมนะครับซึ่ง นักเรียนก็นำไปฝึกนะครับ โดยดูจากคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองแล้วก็คลิปที่สามนะครับก็สามารถที่จะลบเลขนะครับได้ แบบไม่ต้องยืมนะครับแบบไม่ต้องยืมได้ ถึงหลัก ล้านหลักสิบล้านก็ได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปนี้นะครับ ผมครูสมบูรณ์นะครับก็ขอจบ การ การสอนนะครับเป็นเทคนิคการลบเลขแบบไม่ต้องยืมนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ